สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับมาพบกับผมอีกคลิปหนึ่งบ่าวโอ๋อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ขออนุญาตถ่ายในบ้านเลยนะครับเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมต้องค่าเบิ่งลูกครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแม่บ้านไม่อยู่ครับแม่บ้านลงไปทำธุระครับพ่อแม่พี่น้องบัดนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องพอดีผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ข้างๆผมนี่กำนันครับผมอดีตกำนันเพิ่นไปตัดยางเพิ่นไปเพาะเห็ดโคนใหญ่หรือเห็ดปวกตาบของเรานั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เลยบอกว่าเออบ่าวโอ๋ มี FC สั่งให้หาเห็ดปวกตาบบอกผมบอกมีครับเยอะเลย FC สั่งหลายเลยครับเพราะว่าเพิ่นอยากได้ สูตรปั่นดอกเห็ดล้วนๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสูตรนี่สิบ่คือไผสูตรนี่เป็นสูตรที่ว่าได้ผลดีที่สุด และทำได้ดีที่สุดครับพ่อแม่พี่น้องเพราะเฮาต้องเอาขี้ดินมันมานำคือสปอร์มันร่วงใส่ลงดินนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง1ขวดต่อ1ดอกเพราะดอกมันใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้องบางขวดใหญ่ซ้ำถ้วยกินข้าวเฮาครับพ่อแม่พี่น้อง เห็ดปวกตาบหรือเห็ดโคนใหญ่ของเราครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สีมาปั่นทั้งหมด5ขวดนะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อมันก็สิมีคลิปแบบผสมผสานแต่ผมพากนำก่อนครับพ่อแม่พี่น้องสิมีคลิปผสมผสานของผู้ใหญ่ ของกำนันที่ว่าเพิ่นทายมากครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอาจสิพากบ่เป็นเท่าใดอาจสิบ่ค่อยสมบูรณ์เท่าใดก็อดทนซาเบิ่งเอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ มันสิเป็นจังไดนั่นครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ไปดูสูตรปั่นสูตรอะไร ผมสิทายให้เบิ่งหมดเลยครับว่าปั่นแบบใดอีหยังแบบใดอยู่ใน คลิปนี้คลิปเดียว จบมีแค่ EP เดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้คลิปเชื้อเห็ดโคนวิธีทำเชื้อเห็ดโคนสูตรปั่นดอกเห็ดมีแค่คลิปเดียวและมีตอนเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องบ่มี EP 2ต่อเด้อบ่มี EP 3ต่อเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสูตรเดียวจบเลยครับ มันสิเป็น เห็ดโคนแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงและสูตรเราทำยังไงครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง และผมสิถิ่ม ID ไลน์ไว้ คนที่อยากได้ครับผู้ใดสั่งก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ชุดนี้ของมีจำนวนจำกัดแค่ 5 ขวด ขวดละ500ครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคครับไปเบิ่งกันเลย
ครับ นี่ก็ได้มาเจอเห็ดโคนใหญ่ นะครับ หรือเห็ดปวกใหญ่ ที่มี FC สั่งบ่าวโอ๋อินดี้มานะครับ ให้หาไปทำเชื้อ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ ถอน นะครับ และเอา เห็นบ่าวโอบอกว่าให้เอาดิน ติดไปด้วยนะครับ ให้เอาดินติดไปด้วย ก็จะทำการขอถอนเลยนะครับ นี่เจอดอกเดียวนะครับ ตรงนี้ดอกเดียว ขึ้นมาดอกเดียวก็จะถอน ถอนเอาดินไปด้วยนะครับเอาดินไปด้วยเอาดินขึ้นมา ไปด้วยเห็น FC สั่งมานะครับ นี่ได้ไปแล้วนะครับ เห็ด โคนใหญ่หรือ เห็ดปวกใหญ่ นะครับนี่ได้ไปดอกหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ จะทำการถ้าเจออีกก็จะทำการถ่ายอีกนะครับ อันนี้นะครับที่ได้มาเมื่อกี้อันนี้ก็จะทำการถอนไปใหม่นะครับ ทำการถอนเอาก็เอาทั้งดินนะ เอาทั้งดินเอาทั้งดิน จับอ้าวขาดเลย ก็จะ ทั้งดิน ทั้งดินทั้งดิน นี่ครับ ทั้งดินเอาให้ มาคนเดียวด้วยลำบากหน่อยนะครับ ไม่ติดหรอกครับ แรงก็จะแหลม ไม่ติดไม่ติด นี่ก็ได้ ดอกใหญ่ มีอีกไหม เสร็จ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูเจอตรงเกาะนั้นอีกเกาะหนึ่งแต่ ไปดูนะครับไปดูไปดู ไหนเจอตรงไหน นี่ครับ เจออีกตอนนี้กำลัง แบบนี้ ต้องเอาไปกิน นะครับนี่ โอ้ เยอะเยอะ
อันนี้คือเห็ดโคนใหญ่นะครับ อันนี้เห็ดโคนใหญ่หรือปวกตาบหรือเรียกอีกอย่างปวกตาบครับ อันนี้จะทำหัวเชื้อ ใส่ไปเลย ใส่น้ำไปเลย จะทำหัวเชื้อคือจะใส่ไป ขวดละดอกครับ
ฉีกเนาะ
นี่แล้วปั่นทั้งดอกเลย อันนี้หัวเชื้อ อันนี้หัวเชื้อแบบดีที่สุดเลยนะครับ ของ
ดินด้วยป่ะดินด้วยป่ะ
ของแท้เลย ดินหน่อยนึงเอาดินใส่หน่อยนึงดินที่ถอนโคนมาทำไมถึงเราต้องใส่ดินเพราะมันเป็นดินโคนของมันครับ มันเป็นดินสปอร์ของมัน ปั่นไปเลย ใบมีดพังเปล่า <laughs> นี่ครับ หัวเชื้อของแท้ราดปุ๊บแล้วเกิดเลยเหมือนที่ผมทำที่นครนายก ละเอียดยัง
เติมได้ไหม ละเอียดแล้ว
ก็เติม แล้วก็กรอกใส่ขวดไปแล้วก็เติมหมดขวดอะเติมหมดขวดขวดที่เราขวดที่เราจะ
เข้าก่อนนะ
ขวดที่เราจะใช้อะนี่ครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้มันเป็นสูตรหัวเชื้อสูตรที่ดีที่สุดแล้วครับเด้อสูตรใหม่ครับอันนี้สูตรใหม่ของผมครับผมคือผู้ใหญ่เพิ่นเก็บดอกมาแล้วเพิ่นมาถามผมผมก็เลยแนะนำไปเลยครับก็เฮ็ดไว้ขายนี่แหละครับผม ก็ขออภัยนำเด้อครับ FC ทั้งหลายติดลูกครับผม แกงลูกน้ำครับ นี่ครับ โอเคกรอกได้ นี่ครับหัวเสื้อของแท้ขวดละ1ดอกครับผมโดยที่เอาดินโคนของมันด้วย เห็ดปวกไงนะครับตัวนี้คือเห็ดปวกไงด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเห็ดปวกตาบครับผมเนี่ยที่ถอนที่อันนี้ขึ้นมาคือเห็ดปวกตาบนะเราจะใช้ ดอก1ต่อ1ลิตรครับ
หนึ่งขวด
ครับหัวเชื้ออย่างดีครับผมอันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่อยากสนใจอยากได้นะครับเด้อก็สั่งมาได้เด้อครับเด้อ ขวดละ500 บาทครับพ่อแม่พี่น้องของผมชุดเชื้อเห็ดชุดที่แล้วหมดไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ชุดที่แล้วผมหมักไป100 ลิตรหมดแล้วครับอันนั้นหมดแล้วมันก็เหลือแต่ที่ FC เขาสั่งจองไว้25 ขวดเขายังบ่มาจาก อิตาลีเนาะครับเนาะ ให้เขามาจากอิตาลีก่อนเขาจึงสิมาเอาอันนี้เขาจองไว้ครับผมบ่สามารถที่จะเอาออกขายได้ ที่นี่ผมขายชุดใหม่ครับชุด ดอกเห็ดของแท้ล้วนๆเลยครับผมโดยไม่ได้หมักกากน้ำตาล ไม่ได้ใส่กะปิ ไม่ได้ใส่อะไรเลยคือของแท้ล้วนๆเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่มีกลวยกรอกเนาะ
ว่า ต้องกล้วยกรอบ
ก็คลิปนี้ผมก็สิอัพลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ครับผมก็สิอัพลงอยู่ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ ID ไลน์ไว้ให้อีกคือเก่าเด้อครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจของแท้สูตรนี้ครับสูตรนี้โดยตรงเลย สูตรดอกเห็ด1ต่อ1ครับสูตรดอกเห็ด
ดูฟอง
นี่แหละอันนี้มันดีสุดเลยนะอย่างเงี้ย กรอกใส่ขวดให้เต็มเลย ขวดละ500 บาทครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากได้ เอาอะไรกรอกวะ กล้วยอะไรตัด มีขวดอะไรตัดนะ อันนี้ก็ประมาณสิได้อยู่ประมาณ 4-5 ขวดครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเห็ดปวกตาบ เราเป็นกำนันเราเก็บมาในสวนเราแล้วเรามาบอกผมว่า บ่าวโอ จังเสียสิเฮ็ดจังไดดีผมบอกแจ๋วเลยครับเพราะว่ามี FC สั่งอยู่ปั่นเลยครับปั่นใส่ขวดเลยอันนี้คือ จริงๆแล้ววิธีนี้ครับผมดอกจังเสีย มันเป็นดอกเห็ดล้วนๆสปอร์ล้วนๆวิธีนี้ได้ผลดีที่สุดทุกสูตรเลยครับพ่อแม่พี่น้องทุกสูตรเลยนะครับ จะได้ผลดีที่สุดทุกสูตรครับสำหรับสูตรนี้นะ เพราะมันไม่ได้ผสมอย่างเลยครับไม่ได้ผสมอะไรไม่ได้หมักอะไรเลยมันเป็นเห็ดล้วนๆเลยครับเป็นหัวเชื้อล้วนๆเลย นี่ครับพ่อแม่พี่น้องสูตรนี่แหละครับที่ดีที่สุดครับผมสรรหาทุกสูตรทุกสูตร ทุกสูตรเอามาผสมกัน มันก็สู่สูตรนี่บ่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องเพราะสูตรนี้เราจะเอาดิน แล้วเราเอาดินไต่โค่นใบมันอ่ะเพราะว่าเราโทรมาหาผมเราไปเก็บผมก็บอกว่าให้กำเอาดินตรงที่มันเกิดอ่ะ ระวังไต่โค่นมันอ่ะ กำเอามานำครับเพราะสปอร์มันจะร่วงอยู่ตรงนั้นแหละหมดครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยให้เราเอามาครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ผู้ใดผมจะถิ่มไอดีไลน์ไว้ให้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสิสั่งก็สั่งมาได้เลยเด้อครับเด้ออันนี้ปั่นขายโดยตรงนะครับนะอันนี้ปั่นขายโดยตรงเพราะของเฮาถ่ายให้เห็นเห็นเลยครับพ่อแม่พี่น้องถ่ายให้เห็นเห็นเลยว่าคือหัวเชื้อของแท้ ครับ เฮาปั่นของแท้เลยนะที่เฮาปั่นเนี่ย กรอกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยขวดยังใหญ่เลยครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำได้20 ลิตรเด้อครับพ่อแม่พี่น้องคันผู้ใดซื้อไปนะผสมน้ำได้20 ลิตรครับ หรือคันสิให้มันเข้มข้นก็เอาแค่10 ลิตรพอครับพ่อแม่พี่น้องนี่เขาปั่นละเอียดแล้วครับปั่นละเอียดแล้วหัวเชื้อล้วนๆครับ อันนี้1 ต่อ 1นะอันนี้1 ดอกกวาดขี้ดินใส่ด้วยกวาดใส่ให้หมดเลยขี้ดินใต้โคนมัน เอาให้เต็ม เราปั่นแล้วเราก็ไม่ได้เอาไปไหนหรอกเราก็ฝากผมไว้นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องผมก็นี่แหละขายให้ครับผม แบ่งกันแล้วว่าแบ่งกัน <laughs> สูตรนี่ผมขายไป ชุดแรกครับชุดแรกของผมเลยแต่ผมเฮ็ดเชื่อเฮ็ดอะครับผมสูตรแรก ผมทดลองอยู่นครนายกครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเบิ่งเขาไปเบิ่งคลิป EP 1 EP 2 EP 3อยู่นครนายกของผมอ่ะเกิดดีดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับสูตรปั่นดอกเห็ดนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่ง เกิดอย่างดีเลยครับ เอาให้เต็มเอาให้เต็มล้างอีกเอาให้เต็ม
ทางดิน
ล้างทั้งดินแหละ ใส่ไปให้เต็มเลย เดี๋ยว FC จะว่าไม่เต็มขวดใส่อีก เอาน้ำเปล่าใส่ก็ได้เพราะว่าเราใส่หัวเชื้อไปหมดแล้ว ให้เต็มนั่นแหละ เดี๋ยวไปกรอกน้ำใส่อีกให้มันเต็มก็ได้มันมีแต่ฟองเดี๋ยวกรอกน้ำใส่ให้มันเต็ม ต่อไปจะเป็นอีกดอกหนึ่งครับแล้วดอกหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ ขวดละ500 บาทนะครับผู้ใดทักมาเลยครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดทักก่อนแต่ก่อนเด้อเพราะว่าตัวนี้ผมไม่มีแถมนะตัวที่ผมหมักชุดที่แล้วเนี่ยผมมีแถมครับผมผู้ใดสั่ง2 ขวดผมแถม1 ขวดครับแต่ชุดนี้ไม่มีแถมนะเพราะว่ามันเป็นดอกเห็ดล้วนๆครับพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ดอกขาดดอกใหญ่มาก
อันนี้ดอกขาดครับผมอันนี้ดอกใหญ่เลยเลยครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ปวกตาบนะครับภาษาอีสานเขาปวกตาบเอาใส่ลงไปเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอาดินโคลนมันใส่นิดนึง ขี้ดินเนี่ยเขาก็หอบมานำครับพ่อแม่พี่น้องขี้ดินก็หอบมานำเลยครับ เพราะ ใต้ดินนั้นมีแต่สปอร์ของดอกเห็ดล้วนๆเลย เห็ดโคนของแท้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะทายเห็นหัวมันเด้อ อันนี้เห็ดโคนของแท้เลยนะครับของแท้เลยนะกับปั้นไปอีกดอกนึงครับนี่ครับดอกละ1 ขวดนะครับดอกใหญ่เลยนะครับนะดอกเท่าจานกลมเล็กเลยนะ ผมก็ถอยมาแกงลูกนั่งครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเมียก็อยู่ครับ พอแล้ว นี่ครับนี่อีกขวดนึงครับพ่อแม่พี่น้องใส่ไปให้เต็มเลย จริงๆแล้วเราปั่นให้ละเอียดนิดนึงเสร็จแล้วก็กรอกใส่ขวดแล้วก็เขย่าก็ได้
ได้อะ
ได้ทำไมจะไม่ได้
เราก็อยากจะให้มันเข้ากันให้หมดเลยให้มันเป็นเนื้อเดียวกันมันก็จะดีไง
ครับ ก็ดี
นะ
ก็ดีสูตรนั้นน่ะ
เอาเป็นเนื้อเดียวกันเลยน้ำข้นไปเลย
อันนี้คือเห็ดโคนใหญ่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้ออันนี้คือเห็ดปวกตาบนะภาษาบ้านเฮาก็เห็ดปวกตาบนะครับนะครับเห็ดปวกตาบ อีกขวดหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็สิอยู่ประมาณกี่ขวดผู้ใหญ่
สี่ขวด
4 ขวดครับเมื่อนี้สิอยู่ประมาณ4 ขวดเด้อนอกนั้นผสม
เดี๋ยวจะเพิ่ม ดอกเล็กหน่อยก็จะเพิ่มให้
มันดอกเล็กก็สิผสมผสานหลายครับ4 ขวดครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องสำหรับ SC ผมอัพลงไปปุ๊บนี่ผู้ใดสั่งก่อนเดี๋ยวก่อนเด้อครับพ่อแม่พี่น้องชุดนี้มีแค่4 ขวดนะ ชุดนี้แค่ 2,000 บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสิเอาหมดเลยก็ได้เด้อครับเด้อผู้ใดสิเอาหมดเลยก็ได้ครับแค่4 ขวดนะชุดนี้นะ ดอกเห็ดแบบนี้หายากนะครับ ดอกเห็ดแบบนี้ที่เราเอาทั้งดินเอาทั้งดอกมันมาครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสูตรนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผมสิบอกให้เด้อ FC ที่ทุกท่าน สูตรนี้เป็นสูตรที่ได้ผลดีที่สุดทุกสูตรครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะมันเป็นดอกเราไม่ได้ผสมอะไรเลยครับ เป็นดอกเห็ดล้วนๆครับ ผมลาดอยู่นครนายกเกิดดีดีครับพ่อแม่พี่น้องไอ้ตัวนั้นผมปั้นแค่ดอกเดียวครับดอกเดียวที่ผมโค่นดอกม่วงผู้ใดเขาไปเบิ่งคลิป EP 1 EP 2 EP 3ของผมสีหูดีครับผมสำหรับ FC ที่ติดตามผมน่าจะรู้ดี
ไปอีกหนึ่งขวด
อีกหนึ่งขวดขวดใหญ่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ขวดใหญ่เลยเด้อเนี่ยครับอีกหนึ่งขวดอีกหนึ่งที่นี่มันก็สิมีดอกปนๆแน่หลายดอกครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันแตกเพิ่นเราถอยเหยียบนะก็สิผสมเข้าไปครับพ่อแม่พี่น้องก็สิผสมเข้าไป แต่ดินนี่ครับดินที่เราหอบใส่มาเนี่ย มันเป็นดินทุกโคนครับพ่อแม่พี่น้องผสมไปแล้วเด้อครับเด้อผสมให้ FC เห็นครับเนี่ยมันเป็นดินทุกคนที่มาผสมกันครับพ่อแม่พี่น้องแล้วผู้ใดได้ไปมันก็บ่แม่นว่าสิเกิดแค่ดอกนี่มันเกิดหลายดอกครับพ่อแม่พี่น้องที่ผสมไปน่ะหลายพันครับเพราะว่าสปอร์มันอยู่มันหล่นใส่ดินหมดว่าขวดสุดท้ายก็จังสิหลายแท้ป้าขวดสุดท้ายไหมพ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้ขวดสุดท้ายวะ <laughs> ขวดสุดท้ายหลายเด้อ
โอ้
ขวดสุดท้ายเยอะจัดเอามาใส่ดิอีกสักหน่อยดิโอ้ย
ได้ห้าขวดแล้วละห้าขวด
ได้หาขวดบ่ครับเราสิเฮ็ดหาขวดครับขวดสุดท้ายมันหลายโพด
โอ้ยมันเห็ดมันเก็บมาหลายเก็บมาเยอะ
เราเก็บมาทั้งเห็ดปวกหน่อยอีกเต็มเลยครับบางคืนบางเช้าเนี่ยเรามาให้ผมเบิ่ง
เดี๋ยวมัน น้ำไปอันนี้ขวดเล็กหน่อยหรือเปล่าเอาขวดใหญ่ไหม
ต้องขวดใหญ่เท่ากันเนี่ยต้องเอาให้มันเท่ากัน
ขวดใหญ่เท่ากันเนาะ
ขวดลิตรครึ่งซ้ำกันหมดเด้อครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้น่าจะเป็นลิตรครึ่งนะ
ครึ่ง
ลิตรครึ่งครับ
อันนี้ลิตร25
ลิตร25ครับอันนี้ลิตร
อันนี้ลิตรครึ่ง
ลิตรครึ่งครับ
เดี๋ยวไปเอาขวดมาใหม่
ชุดนี้5 ขวดนะครับพ่อแม่พี่น้องชุดนี้ปั่นได้5 ขวดนะครับเด้อสำหรับ FC ที่สั่งก่อนนะครับ ID ไลน์ผมตามนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้องทักมาเลยครับผมสำหรับเห็ดปวกตาบล้วนๆครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับชุดเนี้ยนะ หัวเชื้อเนี่ยตามจริงนะครับพ่อแม่พี่น้องปั่นเลยราดเลยมันก็สิดีแต่มันก็เก็บไว้ได้คือกันครับพ่อแม่พี่น้อง ถึงเฮาบ่ได้หมักกากน้ำตาลแต่เฮาก็เก็บไว้ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ทำไมแต่จริงๆแล้วผมบ่อยากให้เก็บเพราะว่าส่งไปฮอดเลยก็ราดเลยครับมันจังสิดี แต่ถ้าใครที่มีดอกสดๆเลยเอามาปั่นเลยราดเลยครับแฮงสิดีครับพ่อแม่พี่น้อง บางคนว่า FC บางคนเขาว่าให้เอาไปตากแดดให้แห้งครับพ่อแม่พี่น้องแต่คนในความคิดของผมนี่ผมคิดว่าถ้าตากแดดให้แห้งแล้วน่ะสปอร์มันตายครับพ่อแม่พี่น้อง ในความคิดผมเลยนะ เพราะแต่ว่าผมยังไม่เคยลองสูตรตากแดดนะครับนะเพราะว่าผมเฮ็ดมาหลายสูตรแล้วแต่ผมยังไม่เคยลองสูตรตากแดดแต่ในความคิดของผมว่าท่านเอาดอกมันไปตากแดดให้แห้งผมคิดว่าสปอร์มันตายหมดครับ คือจังแซ่ตู้เย็นน่ะผมคิดว่าสปอร์มันตายหมด มันสู้ดอกสดบ่ได้หรอกครับ ในความคิดของผมนะแต่ผมยังไม่เคยลองสูตรตากแห้งครับ ครับขวดที่3น้ำไม่พอใส่น้ำไปอีก ชุดนี้หาขวดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสั่งก่อนเดี๋ยวก่อนเด้อครับเด้อตาม ID ไลน์ผมเลยครับนี่อยู่ข้างล่างนี่เลยครับ ID ไลน์เบอร์นี้เลยครับผมแอดเข้ามาเลยครับผม 0946686227ครับบ่าวโออินดี้ครับผู้ใดแอดขึ้นมาก็จะเป็นบ่าวโออินดี้เลยครับพ่อแม่พี่น้องสั่งตรงเลยเด้อครับเด้อชุดนี้ 2,500 นะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเอาหมดเลยก็ได้เด้อ 2,500 ครับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผู้แม่ใหญ่อยู่ไอ้เยอรมันก็เครียดอีกแหละบ่ขายเรา <laughs> เอามาขาย FC ทางนี้หมดเราสั่งไป40ขวดไปเลยครับ คนอยู่เยอรมันอ่ะ40ขวดเลยเด้ เราสั่งไว้ พอ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เห็นทุกขวดทุกขวดครับพ่อแม่พี่น้องถ่ายให้เห็นทุกขวดเลย ว่าปั่นแบบไหนแต่ละขวดแต่ละขวดครับนี่เฮาใส่ของจริงเข้าไปเลยนะครับนะ FC ผู้ใดที่คิดว่าสีสั่งได้แล้วเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องจำไว้เลยเด้อครับลักษณะขวดมันเป็นยังไงที่ว่าผมปั่นให้เบิ่งเนี่ยรับรองว่ามีการสับขวดครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ใส่ไปแล้วครับ ใส่กระดินไปอีกแล้วนี่ครับ
ฝั่งนู้นเอาไว้2 ดอกพอดี
อันนี้สูตรแบบเราเอาสปอร์ใต้ใบมาใต้ดอกมันมาครับแล้วก็ดอกมันครับ โอ้โอ้สุดท้ายก็หลายเว้ยครับพ่อแม่พี่น้องสุดท้ายก็หลาย
หลายหลายหลาย ตายกันหลายอยู่
ต้องถอยมาแกว่งลูกนะครับพ่อแม่พี่น้องเมียลงไปเฮ็ดธุระอยู่บ้าน <laughs> ต้องเลี้ยงลูกเอง
ขวดมันเล็กเลย
ขวดเล็กตัวนี้เอาขวดเท่าๆกันหาขวดใหญ่เท่าๆกันมาใส่ ในนี้ของผมหมดแล้วไม่ต้องมาหาเลยขวดแถวนี้ <laughs> เกลี้ยงเลย <coughs> พอ แค่นี้มันก็แหลกไม่รู้จะแหลกไงแล้ว
มันจะทันไหม
ทัน คลิปนี้ผมอาจสิถ่ายในบ้านเลยเด้อครับเด้อเฮ็ดในบ้านเลยเพราะว่า ผมบ่สามารถไปไสได้เพราะว่าผมต้องเบิ่งลูกครับต้องเลี้ยงลูกครับพ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านบ่อยู่ครับผม ก็เลยถ่ายในบ้านขออนุญาตถ่ายในบ้านเลยเด้อครับเด้อถ่ายในบ้านจบในบ้านอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็เอามาเฮ็ดถึงบ้านอยู่แล้วครับ ก็เราเอามาหลายอยู่เดี๋ยวผมก็สิไป เฮ็ดอีกสูตรหนึ่งให้เราอยู่ไอ้สูตรเห็ดปวกหน่อยครับเห็ดโคนเล็กที่เราเก็บมาของเช้านี่เห็ดโคนเล็กเต็มเลยครับเต็มเลยใหญ่เลยถุงซ้ำนี่แหละครับถุงขนาดนี้เลยถุงใหญ่เลยแหละ แต่ชุดที่เอาเห็ดนี่ครับพ่อแม่พี่น้องมันเป็นเห็ดปวกตาบนะครับนะมันบ่แม่นเห็ดโคนหน่อยเด้อเห็ดโคนใหญ่นะนี่ครับพ่อแม่พี่น้องเห็ดโคนของแท้เด้อครับเด้อเบิ่งดีๆเด้อเห็ดปวกตาบครับ คันมันใหญ่สุดก็สิใหญ่ส่ำ จานกลม ดอกสำคัญนี่ครับผมเห็ดปวกตาบขันใหญ่สุดดอกสำคัญนี่เลยนะครับผม ดอกเท่าขันเลยนะถ้าใหญ่สุดอะเท่าขันอาบน้ำเลยนะดอกมันอะ เห็ดปวกตาบ เนี่ยครับผู้ใดอยากได้เด้อเห็ดปวกตาบเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ เฝ้าสั่งมาเลยเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเห็ดปวกตาบนะครับสูตรนี้นะ เห็ดโคนใหญ่หรือเห็ดปวกตาบ
คน
ฝนกระตกครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบวงฝนตกบักไงเลยไปจะได้เบิ่งจ้ะล่ะครับ ฝนตกครับ ขวดสุดท้ายหาขวดใหญ่มาได้ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยัง ขวดใหญ่ขวดน้อยจริงๆแล้วมันบ่สำคัญหรอกครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเราต้องไปผสมน้ำอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ แต่ปริมาณดอกเห็ดมันก็สูสีกันครับพ่อแม่พี่น้องขวดใหญ่ขวดเล็กไม่เป็นไรนะครับ มันได้คือกัน ถึงจะขวดเล็กจริงถึงจะขวดน้อยจริงครับผมขวดสุดท้ายนะครับพ่อแม่พี่น้องในถุงนี่ดอกหลายกว่าเขานะขวดสุดท้ายน่ะ ขวดเล็กก็จริงแต่ดอกเยอะกว่าเขานะดอกเห็ดเยอะกว่าเขานะ ขวดที่4ครับพ่อแม่พี่น้อง ชุดนี้มี5ขวดเด้อครับเด้อฟังผมดีๆเด้อครับเด้อ ID ไลน์ผมถิ่มไม่ให้แล้วเด้อครับ ชุดนี้มี5ขวดนะผู้ใดสิเหมาหมดเลยก็ได้เด้อครับเด้อ5ขวด
อืม
2,500แล้วครับเนาะ
นี่ ดอก
ครับเบิ่งดอกครับพ่อแม่พี่น้อง ขวดสุดท้ายดอกหลายกว่าหมู่เด้อครับเด้อเบิ่งจ้ะล่ะ นี่เบิ่งจ้ะล่ะขี้ดินก็สิใส่หมดเลยครับขวดสุดท้าย ใส่ไปแล้วครับ ใส่หมดเลยขี้ดิน อันนี้สูตรเขาเอ่นว่าสูตรเก็บสปอร์เก็บสปอร์มานำครับ สปอร์ใต้ใบมันอ่ะใต้ดอกมันอ่ะ เอาโคนเอาดินใต้โคนมันครับผมเอามานำกำมาเลยครับพ่อแม่พี่น้องย่ำพ่อนะ กำมาเลยครับเพราะสปอร์มันร่วงอยู่ใต้โคนหมด โอเค ขวดสุดท้าย ขวดน้อยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ปริมาณมันหลายกว่าเขาเด้ ครับ มันบอกว่ามันจริงๆแล้วมันบ่สำคัญแล้วนะครับขวดเล็กขวดใหญ่เพราะว่าปริมาณหัวเชื้อมันเท่ากันครับพ่อแม่พี่น้องผสมน้ำ20 ลิตรคือกัน10 ลิตรเหมือนกันครับ โอเคครับได้แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ชุดสุดท้ายมีทั้งหมด5ขวดนะ
ที่ใส่ไปปั่นไว้
ขวดสุดท้ายครับพ่อแม่พี่น้อง ชุดนี้มีทั้งหมด5ขวดเนาะครับเนาะ5ขวดนะครับ สูตรนี้เอื้นว่าสูตรปั่นดอกเห็ดเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เชื้อเห็ด สูตรปั่นดอกเห็ดซึ่งเป็นสูตรที่ดีที่สุดในบรรดาเชื้อเห็ดในบรรดาที่ทำเชื้อหัวเชื้อมา ดีกว่าสังเคราะห์แสงดีกว่าอะไรทั้งสิ้นครับคือสูตรปั่นเชื้อเห็ดหรือปั่นดอกสดมันนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเชื้อเต็มหมดเลยครับ เชื้อทั้งดอกมันเลยครับพ่อแม่พี่น้องมันเลยเป็นสูตรที่ดีที่สุดสำหรับสูตรเชื้อเห็ดนะครับพ่อแม่พี่น้อง สูตรปั่นดอกเห็ด โอเคครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็สิขอจบส่ำนี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่อยากได้เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สั่งมาได้เลยนะครับเด้อ ผู้ใดที่เข้ามารับชมนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้มีความสุขความเจริญทั่วหน้าเงินทองไหลมาเทมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณที่เสียสละเวลามาเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ FC ที่ติดตามนะครับเนาะ หาขวดเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อจำลักษณะขวดไว้ดีเด้อ FC ผู้ใดที่สิสั่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเบียวบอของผมบ่าวโออินดี้บ่มีการเปลี่ยนขวดแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง ของแท้หมดแน่นอนครับไม่มีการเปลี่ยนขวดนะไม่มีการสับขวดนะ FC สั่งมายังไงก็ได้อย่างนั้นครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมมาลง ผมต้องการให้ของแท้เกิดผมไม่ต้องการหลอกลวง FC ครับพ่อแม่พี่น้องผมการันตีได้เลยว่าเกิดทุกขวดเกิดทุกถังนะครับที่ของผมที่เอาไปเพราะ FC ก็รับประกันได้เพราะว่า FC ซื้อผมไปหลายชุดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโออินดี้ขอลาไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ <laughs> 5 ขวดครับพ่อแม่พี่น้อง5 ขวดเด้อ5 ขวดนะครับผู้ใดเหมาหมดเลย 2,500 ก็ได้เด้อครับเด้อใครสั่งก่อนได้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ